จริงเหรอ ไม่เดี๋ยวนะ เปลี่ยนใจทันไหมเนี่ย อยากบอลน่ะ ไม่คือหนุ่ยไม่ได้ตกลงนะว่าหนูจะทำเข้มอ่ะทำไมถึงกินสีเข้มมาให้อ่ะ ไม่คือยังไงอ่ะทำไมถึงทำเข้มอ่ะคือหนูไม่ได้ว่าจะเอาเข้มนะแค่คุยกันอยู่ว่าจะยังไงไม่ตกลงเลย สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้รถกำลังจะชนแล้วนะคะข้างหน้า จะบอกว่าวันนี้เป็นเลิกงามยามดีอีกหนึ่งวันนะคะ
ยังอ่ะ
เราจะมาทำผมกันอีกแล้ว เพราะว่าใครทำผมก็คือคนดูเยอะมาก คนชอบให้ฟลุ๊คทำผมมากๆ
มึงเราเข้าทางนี้ดีป่ะ
เดี๋ยวตัด เดี๋ยวต่อ เดี๋ยวโกน เดี๋ยวซอยแม่งไปเลย คนชอบดูคลิปตัดผมมาก จะบอกว่าวันนี้นะคะ เราจะมาย้อมผมกลับมาเป็นสีดำ แล้วผมบลอนด์กันมาตั้งแต่ ยี่สิบสองพฤศจิกาปะ ใช่ประมาณ นั่นแหละประมาณพฤศจิกาเนี่ยสองเดือนละ คือผมสีมันแบบมันสวยนะ มันสวยแบบความเป็นจริงมันสวยแต่ว่าแบบในการทำงานในการแบบแต่งตัวทำผมรู้สึกว่าแบบมันทำไม่ได้มากอะไรเงี้ยเออกลับมาผมดำเถอะผมดำมันจะแบบเฟียเป็นสไตล์ตัวแม่เป็นสไตล์ละตินเป็นแบบฝออะไรอย่างเงี้ยแต่กำลังคิดอยู่ว่าอยากต่อผมดีไหมแบบลองต่อเล่นๆดูสักแมทอะไรเงี้ยหรือว่าต่อดีไหมอะหรือไม่ต่อดีด้วยว่างั้นหรือว่าต่อเลยไหมอะต่อวันนี้เลยหรือไม่ต่อดีกว่าปล่อยสั้นงั้นต่อดีกว่าเดี๋ยวว่าพี่ก้องต่อผม แต่พี่ก็ไม่มีต่อผม นั่นแหละเดี๋ยวเจอการปกคลิปเดี๋ยวเจอวีนแน่วันนี้วีนพี่ก้องแน่บอกเลยวีนตลอดวีนตะเลยวันนี้ ทุกคนค่ะเริ่มแล้วนะนี่เราจะทำทรีทเมนต์รอบนึงก่อนนะครับพี่ก้องบอกแล้วเดี๋ยวจะมาทำดำละเดี๋ยวขอคิดก่อนนะทุกคนวันนี้จะแบบ วีนเรื่องอะไรดี <laughs> ทุกคนค่ะเริ่มแล้วนะเอาไงดีพอมานั่งตรงเนี้ยเราจะบลอนด์ต่อให้มันสว่างขึ้นหรือว่าเราจะดำดีคะทุกคนเดี๋ยวเราดูคอมเมนต์ก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับมาทำใหม่นะคะให้ทุกคนเมนต์ได้เลยดูอยู่เมนต์ได้เลยนะคะว่าจะบลอนด์ต่อหรือว่าดำเลยวันนี้คือมาสระเฉย วันนี้เข้มเลยจบให้มันจบกันสักที ทุกคนค่ะพี่ก้องยังไงคือตอนแรกเขาบอกว่าเอาเข้มเลยคือดำสุดพี่ก้องบอกว่าดำเนี่ยมันก็ยังมีหลายดำไปหมดเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
ใช่จริงๆสีผมสีเข้มสีดำธรรมชาติของคนไทยมันไม่ได้ดำนะมันไม่ได้แบบดำเบอร์หนึ่งมันเป็นเหมือนแบบน้ำตาลเข้มมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วคนที่มีอำนาจเหนือช่างทำผมก็คือสามี
อืม ใช่ <laughs> จริงๆคุยว่าดำแต่ยังมีแบบเส้นแบบขาวๆอะไรเงี้ยสุดมันบอกว่าดำเลยเพราะว่ามันจะได้กลับเป็นตัวแม่
เอาเข้มๆเงาๆเป็นผมแบบงานงานแฮร์สุขภาพดี
ค่ะ ได้พี่ก้องหนูเชื่อมือพี่ก้องสรุปคือดำคือมีหลายดำเข้าไปอีกทุกคนดำเบอร์หนึ่งดำเบอร์สองเบอร์สี่ถึงเบอร์เก้าสิบเก้า
ได้จ้า
เยอะไปหมดเลยว่าจะดำอะไรจะสรุปดำอะไรดีวะอันนั้นแหละพี่ก้องบอกว่าดำเงาเดี๋ยวมาดูกันว่าดำเงาแบบไหนนะคะ คุณพี่สุวันนี้เป็นสีประมาณไหนคะม่วงหรือฟ้าอะ
ดำเลย
ดำเลยเหรอเอาครึ่งนึงก่อนได้ไหมแบบแค่ครึ่งนึงแล้วเดี๋ยวหนูกลับไปถามคนอื่นก่อนว่ามันสวยไหม
เริ่มแล้วค่ะ
<laughs> อุ๊ยเริ่มแล้ว ทุกคนอย่าไปใหญ่ไปโตนะมันเป็นแบบไอ้นี่เฉยไฮไลท์คลิปแบบว่าไม่คือยังไงอะทำไมถึงทำเข้มอะ คือหนูไม่ได้ว่าจะเอาเข้มนะแค่คุยกันอยู่ว่าจะยังไงไม่ตกลงเลยน่ามันแค่ไฮไลท์คลิปอย่าไปตีโพยตีพานะทุกคนนี่เขาร้านไหนไฮฟซาลอนนะคะทุกคนบอกเลยเขาจับผมแบบระดับไหนมาแล้วไม่มีทางมาวีนตาอยู่แล้วแต่มันคือแค่ไฮไลท์คลิปไม่สรุปใครให้ป้ายสีดำอ่ะพี่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะอย่ามาเวอร์อย่ามาเวอร์นะ ไม่เดี๋ยวนะคือไม่ได้บอลหรอ อ้าวพี่พี่ทำดำอีกแล้ววะไม่มันคือไฮไลท์นึกออกปะ ไม่พี่ยังไงอ่ะ เห็นปะมันไม่มีอะไรมันอย่าเวอร์อย่ามาอะไรมากมายขำๆทุกคนไฮไลท์จะได้กดเข้ามาดูไงถ้าแบบว่าอุ้ยสีดำแล้วทุกคนใครจะดูอ่ะถ้าแบบว่าอุ้ยพี่ป้ายดำแล้วหรอทำไมอ่ะผมหนุ่มบอลนะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมอ่ะต้องวินตานิดนึง
จะได้ไม่เสีย
Come back แล้วค่ะ แต่ใครจะไปรู้อาจจะล้างดำออกมาเป็นเขียวเป็นฟ้าเป็นอะไรก็ทำได้จริงไหมคุณพี่ พี่ก้องทำได้ทุกอย่างเนี่ยไอ้ที่เห็นเคลือบดำอยู่เนี่ยล้างออกมาจะเป็นแบบชมพูก็ได้ใครจะไปรู้ พวกเราอาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้ต้องดูท้ายคลิปนะคะทุกคนก็ไปเลยค่ะท้ายคลิปจบ ทุกคนคะเสร็จแล้วนะคะ พี่ก้องไปไหนนะ
ยังไง
โอลา สวัสดีค่ะไทยแลนด์
ดำแล้วว่า
ทำแล้ว
เป็นคุณหญิงแล้วค่ะ
ได้แล้วนะคะทุกคนลอนปลายอะไรเบอร์ ยังไงคะทุกคน โอ้ยหน้าขาวมากอ่ะดูเป็นตัวแม่ดูแบบว่าสี่สิบต้นๆตอนนั้นผมดำแล้วหล่อขึ้นจริงนะมันจะเป็นว่ามันหล่อขึ้นนิดนึง พี่ก้องยังไง
แชมพูต้องเข้าแล้วนะอันเนี้ยจริงๆกลับมาเป็นคนเดิม
เป็นคนเดิมแล้วทุกครั้งที่ทำสีผมไม่เคยกังวลเลยเลยทั้งสิ้นเมื่อหาพี่ก้องคือไม่เคยกังวลเลยเลยทั้งสิ้นเลยอยากได้อะไรบอก
กังวลอย่างเดียวว่ากลับไปเนี่ยผู้จะโอเคหรือเปล่า
อ่ะโอเค
เออแต่อันเนี้ยโอเคแล้วผู้สั่งมา
โอเคสวยมากทุกคนชอบไหมคะพี่ก้อง
โอเค
เป็นสาวละตินสวัสดีค่ะไทยแลนด์ขอบคุณนะคะพี่ก้องขอบคุณมาก
จ้าเจอกันนะจ๊ะ
คุณค่าที่คุณค่าควร คุณค่าที่คุณคู่ควร
พี่ได้ยินมันหนูปะ คุณก็
ฉันพูดเบา ฉันพูดเบาอย่าเพิ่งแก
คุณก็ อะไรวะ